หลังจากใช้ชีวิตคู่กันสองคนแต่งงานกันมาสักพัก ในที่สุด พราว พราวพุธ ลิปตพัลลภ สาวเก่งแห่งวงการอสังหาริมทรัพย์ ทายาทคนเล็กของสุวัจน์ ลิปตพัลลภ ที่แต่งงานไปกับหนุ่มวิน อิทธิชัย พูลวรลักษณ์ ตั้งแต่ปีก่อนนู้น ก็ได้เวลาประกาศข่าวดีให้ครอบครัว และเพื่อนๆดีใจว่ากำลังจะมีเบบีแล้ว โดยเจ้าตัวโพสต์ถึงรูปอัลตราซาวด์ของการตั้งครรภ์พร้อมกับสามีและน้องหมาสุดที่รัก โดยสีหน้าแจ่มใสที่วันนี้ครอบครัวกำลังจะสมบูรณ์แบบด้วยเบบีอีกคน แถมงานนี้ว่าที่คุณแม่และว่าที่คุณพ่อก็ฟิตสุดๆ พอรู้ว่าตั้งครรภ์ก็ซื้อตำราเล่มหนามาอ่านเพื่อเตรียมตัวมีลูกน้อยกันเลยทีเดียว